สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
แต่ประเด็นคือว่าณขณะนั้นถ้ามันมีการรับฟังคำพิพากษาแล้วเนี่ย ทำไม เจ้าพนักงานน่าจะเป็นฝั่งทหารเนี่ยถึงไม่ควบคุมตัวเพื่อไปเข้ารับราชการทหารเลยเนี่ยผมกำลังจะเช็คในส่วนนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก มีอย่างเดียวที่เป็นไปได้ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ ก็คือคุณจิรัฏฐ์ไม่ไปฟังคำพิพากษา ผมมาให้ข้อมูลเรื่องของคุณจิรัฏฐ์นะครับที่บอกว่าเมื่อเขาหนีทหารแล้วเนี่ยแล้วทำไมไม่ฟ้องอะไรเงี้ยต้องบอกว่า เคสเนี้ยมันคือเคสที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2555 นะครับแล้วก็ได้มีการดำเนินคดีไปแล้วนะครับแต่ผมกำลังจะเช็คอยู่ว่าโดยปกติแล้วครับเมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วครับว่า กระทำความผิดใช่ไหมครับแล้วก็โทษจริงๆคือโทษจำคุก1เดือนนะครับ แล้วก็แต่โทษ1เดือนเนี่ยมันสามารถรอการลงโทษได้ก็คือการรอการลงโทษถ้าไม่กระทำความผิดอีกภายในระยะเวลา1ปีเนี่ยก็ถือว่าไม่ต้องรับโทษแล้วแต่ประเด็นคือว่าณขณะนั้นถ้ามันมีการรับฟังคำพิพากษาแล้วเนี่ย ทำไม เจ้าพนักงานน่าจะเป็นฝั่งทหารเนี่ยถึงไม่ควบคุมตัวเพื่อไปเข้ารับราชการทหารเลยเนี่ยผมกำลังจะเช็คในส่วนนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก มีอย่างเดียวที่เป็นไปได้ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ ก็คือคุณจิรัฏฐ์ไม่ไปฟังคำพิพากษา ก็คือหนีหายไปเลยก็เลยไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเพื่อที่จะไป เข้าเป็นทหารเกณฑ์ในกองทัพได้อันเนี้ยผมกำลังเช็คอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในเคสนี้ก็คือว่าศาลพิพากษาแล้วว่ากระทำความผิด แต่ว่าอัตราโทษมันอัตราโทษ1เดือนแล้วก็รอการลงโทษเพราะฉะนั้นมันไม่เข้าหลักเกณฑ์มันไม่เข้ามันไม่เข้าลักษณะต้องห้ามที่จะเป็นสสเพราะฉะนั้นการที่เขาเป็นสสเขาสามารถเป็นได้ครับ นะครับแล้วก็ จนถึงปัจจุบันถามว่าจะทำอะไรได้ไหมไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเนี่ยแก่เกินแกงแล้ว ไม่มีใครเอาเขาไปเป็นทหารแล้วครับเพราะว่าอายุมากแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะ นำเอาไปใช้ประโยชน์ในเชิงของกองทัพได้นะครับเพียงแต่ว่าเราอยากจะทราบความจริงในฐานะที่เป็นสสเท่านั้นเองว่าคุณหนีทหารใช่หรือไม่ถ้าคุณหนีทหารคุณก็ยอมรับว่าคุณหนีทหารเพราะมันไม่มีความผิดอยู่แล้วแต่ว่าผมเข้าใจว่าสิ่งที่สังคมไทยยอมรับไม่ได้ก็คือว่าเป็นสสหนีทหารครับ ผมอ่านหลายๆคอมเมนต์เนาะผมไม่รู้ว่า จะเป็นเดือดเป็นแค้นอะไรกับคนที่กระทำความผิดทางอาญาแล้วก็คนที่กระทำความผิดกฎหมายนะครับแต่ในมุมมองของผมก็คือว่าก่อนที่ผมจะทำข่าวหรือจะลงข้อมูลอะไรในนี้ครับ ถ้าไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะครับผมก็จะไม่ทำเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ผมตั้งใจที่จะทำและผมก็รู้แล้วว่าความจริงเป็นอย่างไร ถ้าคุณจิรัฏฐ์อยากจะฟ้องเชิญนะครับผมไม่กลัวครับแล้วเดี๋ยวก็จะได้รู้กันอย่างน้อยอะครับ ผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าข้อมูลทั้งหมดเป็นความจริงที่ผมหามาได้ แต่ในทางตรงกันข้าม คุณก็ฟังดูแล้วกันว่าน้ำเสียงของคุณจิรัฏฐ์ในการให้ข้อมูล ที่ช่อง3เนี่ยเป็นอย่างไรนั่นแหละครับสะท้อนถึงสิ่งที่มีอยู่ในใจเขา
ไปไม่ทันก็เลยต้องไปจ่ายค่าปรับแล้วก็ไปรายงานตัวเลยก็ไปจับใบดำใบแดงปกติครับผมถึงไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงอะไรครับ
ไม่ต้องไม่มีปัญหา
มันไม่มีอะไร ไม่
มีหลักฐานเอกสาร
แล้วผมจะกล้าพูดเรื่องทหารทุกวันเหรอครับอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิไม่งั้นจะมาพูดเรื่องทหารขนาดนี้เหรอ โดนไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในมุมอย่างที่บอกไป
ใช่
ขนาดเดียว